สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ในช่องต๋อม พรพรรณจ้า มื้อนี้ก็สิมาห่อข้าวต้มกลอยเนาะจ้าเนาะ มีส่วนผสมแป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่กล้วยน้ำว้าเนาะจ้า กล้วยน้ำว้าสุกเนาะจ้า เฮาก็มาขยำผสมกัน คือส่งกันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็สิใส่มะพร้าวอ่อนขูดเนาะจ้า ผสมลงไปเนาะ แล้วก็เฮาสิได้ห่อด้วยใบตอง ใบตองนี่คือล้างเรียบร้อย เช็ดเรียบร้อย แล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า สิมาห่อให้เบิ่งจ้า เลยเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิบอกสูตรเนาะจ้าเนาะ นี่คือมาห่อให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ อันนี้คือตองทางตรงเนาะ นี่ อาจสิบ่งามแหน่เด้อพี่น้อง เนาะ หมุน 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 หมุนเนาะจ้ะ อยากได้ทรงใด อยากได้ทรงตรงก็เอาเนาะจ้ะ อยากได้ทรงเฉียงก็เอา ก็แล้วแต่แบบแต่ละคนมักเนาะจ้ะเนาะ นี่ จิกจักหน่อย นี่เนาะ อันน้อยอันใหญ่แล้วแต่ถนัดเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะมาห่อข้าวต้มกลอยเนาะจ้า ให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เย็บผ้า ว่างๆ ก็เลยหาแนวเฮ็ดเนาะจ้ะ เลยมาลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ เห็นบ่จ้ะ นี่ อันนี้ทางเฉียง อันนี้ใบเฉียง เฮ็ดใบตองเฉียง เฮาก็สิเอียงเอียง ม้วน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  สิบ่งามปานใดเนาะ แต่ว่าแฮ่งอยากเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดกินซื่อๆ เนาะ ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่งเนาะจ้ะ นี่เฮาก็ค้างหม้อ ค้างหม้อแล้วเนาะจ้ะ รอให้สุกเนาะ เดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่สุกแล้วข้าวต้มกลอย ไอทวนๆ เลย นี่จ้า ข้าวต้มกลอยของเฮา มีบักพร้าวพร้อม จ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า